ลูกรักเกาหลีตลอดกาลไม่ว่าจะเป็นปีที่แล้วปีก่อนๆรวมถึงกระทั่งปีนี้ครับแต่เรียกได้ว่าปีนี้เป็นปี limited ด้วยอย่างเจ้าซองมิน ยี่สิบเอ็ด ที วาย บวกแปดลูกรักเกาหลีครับผม ยิงเรียบเลยโอ้โห อ้าวอ้าวคือมีซอนหลุดอย่างนี้ ยิงโอ้โห คือมีซอนหลุดอย่างนี้แล้วล็อกเข้ามาแล้วแปรด้วยขวา
หากใครกำลังมองหา ไอ ดี เทพๆราคาถูกต้องที่นี่เลย ไอ ดี FIFA โฟร์ Shop by Oat บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ ไม่ว่าจะเป็นทีม M ล้วน ทีมพร้อมเล่น ของใหม่อัปเดตตลอด นอกจากนี้ยังมีบริการโอน M รับดึงนักเตะหายาก และอื่นๆอีกครบวงจร ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
ก็ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเดียวในเซิร์ฟนี้ด้วยแล้วกันครับคือตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ที วาย เอามาใหม่ๆเนี่ยคือไม่มีใครเปิดได้เลยนะครับก็คือตอนนี้คือคนที่ได้คือคนที่เปิดได้เท่านั้นคือการตีบวกนะเออขอบคุณ donate ด้วยคือการตีบวกเท่านั้นเลยนะสำหรับทางหน้าของซองฮึงมินปีนี้ด้วยนะก็เรียกได้ว่าปีนี้การ์ดค่อนข้างสวยเลยนะแบบนี้นะการ์ดสวยคืออลามสีทองเหมือนฟันอะไรอ่ะไม่ใช่นะครับยังไงก็เดี๋ยวทุกคนเนี่ยก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าเป็น meta ที่แบบว่าสุดยอดอยู่แล้วก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวพาไปดู stat ด้านในของซองฮึงมินเลยครับนี่เลยฮะแต่ซองมินไม่ได้เล่นกับ full team สเปอร์นั่นเองนะครับก็จะได้ boost แค่ speed ต้นเพิ่มแล้วก็ค่าอ่านเกมด้วยครับซองมินปีนี้ก็เรียกได้ว่าหลายตำแหน่งเลยไม่ต้องเป็นปีกซ้ายครับหน้าต่ำแล้วก็รวมถึงหน้าเป้าด้วยนั่นเองครับหลายๆคนนะดูไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ซองมินเล่นริมเส้นเนี่ยแนะนำว่าเล่น ยี่สิบสอง ที วาย จะตอบโจทย์กว่าหรือใครที่เล่นหน้าเป้าแนะนำปีนี้จะตอบโจทย์มากกว่านะครับ เอช พี อยู่ที่ ยี่สิบสี่ถนัดสองเท้าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ skill move หกดาวแล้วพลังแฝงที่ได้มามี finish shot ครับมี long shot speed dribble แล้วก็ technical dribble ด้วยเอาอะไรเกี่ยวกับกองหน้าที่แบบว่าควรจะต้องมีเนี่ยซองมินปีแน่นอนครับแล้วก็แนะนำว่าใส่กระทิงใส่หาช่องแล้วก็ใส่ first touch ไปด้วยพี่บอกเลยว่ากระชากหายแน่นอนสำหรับใครที่ทำ full สเปอร์พี่บอกเลยซองมินวิ่งหนึ่งร้อยสี่สิบแน่นอนแต่ว่านี่คือไม่ได้อยู่ใน full สเปอร์นั่นเองก็เลยทำให้วิ่งแค่แบบหนึ่งร้อยสามสิบแปดเท่านั้นเองนะครับข้อดีซองมินคือรู้อยู่แล้วคือเรื่องความเร็วคือปกติเนี่ยเวลาเรากด first touch เนี่ยเวลามันพลิกตัวเนี่ยอาจจะพลิกช้าบ้างในบางคนนะแต่ซองมินไม่ใช่เลยนะครับในไฮไลท์นี่ร้อยละแปดสิบคือเป็นลูกการแตะ first touch แล้วไปแน่นอนครับในการพลิกตัวโอ้โหบอกเลยว่าซองมินทำออกมาได้โคตรจะดีเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือประมาณช่วงเจ็ดสิบห้านาทีเจ็ดสิบห้านาทีเป็นต้นไปพี่รู้สึกว่าความอืดซองมินมันเริ่มจะ drop drop ลงมาแล้วนั่นเองพี่รู้สึกว่าเราอาจจะวิ่งเยอะเกินไปหรือเปล่านั่นเองนะครับความอืดอยู่ที่ความอืดที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดแล้วก็การโหม่งบอลเนี่ยหนึ่งร้อยห้าก็จริงแต่พี่รู้สึกว่ามันก็ยังพอแบบพอแบบโหม่งโหม่งได้อยู่เหมือนกันครับถ้ามันจ่อๆหรืออะไรอย่างนี้แต่ถ้าโหม่งแบบโอ้โหถ้าแบบเป็นสายโหม่งเลยอาจจะไม่ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับไม่ต้องพูดถึงการเข้าปะทะนะเพราะว่ากองหลังตามไม่ทันแน่นอนนะครับถ้าซองมินได้วิ่งนะครับอย่างไฮไลท์นี่จะได้ดูแน่นอนครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเดี๋ยวตามไปดูว่าซองมินปีนี้เนี่ยเป็นตัวเดียวในเซิร์ฟจะเก่งแค่ไหนเดี๋ยวตามไปดูข้างในเลยครับอ้าวเสร็จดีครับ ไปอะกลูกุลิต ไหลให้เลยครับมือมินซอนโอ้โหเร็วกว่าชัดเจนครับ เรียบร้อยตีอ่ะ ตีหิตอ่ะโหวิ่งคนเร็วอ่ะตีอ่ะพอเงี้ยตีอ่ะแล่เร็วโพด ให้เลยละกันครับมือมินซอนโอ้โห ยิงเรียบเลยโอ้โห ซัดไปก่อนแล้วกันวิ่งมันยากครับก็ซัดไปเลยแล้วกันครับพลังทีวายทำงานด้วยโอ้โหดูฮะเปี้ยงโอ้โหติดไฟก้อยนิดนึงครับโอ้โห ไม่ไม่ยอมยังเกือบจะถึงนะน่ะ โอ้แล้วลูกนี้แห่วิ่งปุ๊บได้เลยฮะแหมเป็นกล้องถ่ายรูปปีเตอร์ปาร์เกอร์ครับลูกนี้สวยงามครับ รีเจมจิ้มงอนสวยงามอ้าวพี่โด อ้าวอ้าวคือมีซอนหลุดอย่างนี้ ยิงโอ้โห เพิ่งมีซอนหลุดอย่างนี้แล้วล็อกเข้ามาแล้วแปรด้วยขวาไม่พลาดแน่นอนครับลูกนี้ ซองมินยี่สิบเอ็ด ที วาย บวกแปดโอ้โหความผิวคือลูกรัก GM อยู่แล้วครับลูกนี้ดูครับมาเองโซโล่เองกึ๊บล็อกล็อกปุ๊บแล้วแปรครับโอ้โห สวยงามก็ยิงได้คือต้องสไปเดอร์แมนหน่อยแหละครับโอ้โหเราวันนี้สองประตูด้วยครับซองมิน ยิง เรียบร้อยโอ้โห จังหวะเดียวปุ๊บซัดกลับไปเลยครับซองมินยี่สิบเอ็ด ที วาย บวกแปดครับแล้วมุมนี้ โอ้โหเราไม่ให้ดูด้วยมั้งเนี่ยไม่ไม่ให้ดูด้วยโอ้โห ลูกยิงไปสวยอย่างนี้ ไหลมาครับ ซองมิน ซองมินเรียบร้อยดีครับไหลมาแล้วก็ซองมินคืออยู่เสาสองอยู่แล้วอะ
Okay.
สวยงามการยิงกงยิงไกลแต่ก็ไม่ได้ดูไฮไลท์ตามสเต็ปนะพอเล่นแรงนะฮะโอ้โหซองมินเอี้ยวด้วยขวาครับโอ้โหกูตัวสุดปลายมือครับผม เปิบเปิบ ดักปะโอ้โหเราโคสวยงาม ไหลให้เลยแล้วกันครับมีซอนโอ้โหเร็วกว่าชัดเจน เร็วกว่าชัดเจน เรียบร้อยดีครับแฮตทริกเลยฮะ ความเร็วเป็นต่อรูปหล่อคือซองมินฮะโอ้โห แต่ first touch คือไปเลยครับไม่ทันนะลูกนี้ ไหลให้เลยครับฮือมินซอนไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันก็เอาไม่อยู่หรอกครับจังหวะนี้โอ้โหแล้วกองหลังแอตมาดริดวิ่งไม่ทันแน่นอนครับ โอ้โหกองหลังแอตมาดริดไม่ทันแน่นอนช่องนี้เลยโอเคดักก่อนครับ ไปครับ ซองมินซองมินซองมินอยู่ไหนวะ เฮ้ย ยิงโอ้โห ขอบคุณมากครับ donate ด้วยกองหน้าหมื่นล้านเอโต้ บี ที บี บวกบวกห้าครับ โอ้โหแล้วคิดแล้วพามาด้วยโอ้โหซองบินตอดขึ้นมายิงได้เลยครับแม่ ดูครับโอ้โหคิดแล้วพาไม่ให้ดูด้วย โอ้โหด็อกบาเลยครับด็อกบาอิบาโมวิชนี่ครับแข็งมาก ไปเลยครับ แฮร์รี่เคน เปิดมาเรียบร้อยดิครับ เปิดมาก็เรียบร้อยซองมินรอเข้าฮอตอยู่แล้วครับตบเข้ามาอย่างรุนแรงแฮร์รี่เคนครับเรียกได้ว่าได้คู่หูดูโอด้วยนะครับยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสองด้วยนะครับคู่หูคู่นี้บวก speed ต้นนิดหน่อยโอ้โหเราดูครับซองมินมาอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างได้เปรียบก็ชาร์จตรงนี้ก็ไม่พลาดครับสองเท้าด้วยได้เลยเมื่อกี้พี่โด ไหลให้เลยครับไม่ล้ำแน่นอนครับลูกนี้ เรียบร้อยเอี้ยวตัวนะโอ้โห เอี้ยวตัวเขาซองมินไม่พลาดอยู่แล้วลูกนี้เฮ้ ความเร็วเป็นต่อและการหาช่องเราได้การสวยครับปีนี้นี่นี่ นี่เอี้ยวตัวกับประตูขาตายไปเลยครับแม่พลังลูกรักเกาหลีนะเนี่ยเกาหลี จี เอ็ม เลยอะ ไปเลยวัน ไหลให้เลยแล้วกันครับเฮอร์มินซอน เออ ดีดสวยงาม จบข่าวจบข่าวทะลุช่องเงี้ยรออยู่แล้วจังหวะนี้ครับแล้วดีดด้วยขวาครับไม่พลาดครับซองมิน ไหลมาโอ้โหเฮอร์มินซอนครับ เร็วกว่าชัดเจนครับ จิ้มครับดีดดีดโอ้โห เร็วเกิน รับพลอยบอกแปดเด้อครับเออปล่อยให้น้องแดงหน่อยละกันใครมีโอ้โหแล้วซองมินดีดด้วยซ้ายครับ โอ้โหความเร็วมันแบบ คือจี๊ดเลยอ่ะเอาตรงนะโอ้โหโอเกินโอ้กิษณะโอ้โหกิษณะขอบคุณมากก็ donate โอ้โหเราเล่นดีพี่จะยิงไงไม่ได้สิบลูกก่อนถามก่อนดิ ไปครับฮือมินซอนโอ้โหไปแล้วไปอีกแล้วเรียบร้อยครับสามศูนย์เลยฮะสิบสองนาทีครับโหเราเปรี้ยวด้วยครับซองมินเนี่ย โอ้โหเราเปรี้ยวแล้วไม่อาบน้ำนะ เออเห็นแล้วสดชื่นนะครับโอ้โหซองมินครับ ให้เลยละกันโอ้โหฮือมินซอน ไปแล้ว ชิปลูกนี้ โอ้โห นี่นี่ นี่นี่ออกมาอย่างนี้ก็ชิปงามๆครับซองมินครับโอ้โหรอโอกาสนี้อยู่แล้วก็ซองมิน โอ้โหแล้วชิปลูกนี้คือแบบ เหนือโอ้โหแล้วมั่นใจด้วยไงชิปลูกนี้ ให้เลยครับเอาละ ไป สวยงาม มีชื่อบน scoreboard ครับหลังจาก assist ไปเยอะครับซองมินฮะ scoreboard ขึ้นแล้วฮะชื่อซองมินนะนี่ นี่มินซอตเอี้ยวเบาๆก็ไม่พลาดนะครับลูกนี้ ยี่สิบเอ็ด ที วาย บวกแปดแล้วการ์ดปีนี้คือสวยจัด สวยจัดจัดครับดูการ์ดซะก่อนนี่ทรงทรงผมเดียวกันเลย จิ้มครับเรียบโอ้โห ซองมินลูกนี้ครับแม่มาเองเลยครับม้วนตัวต่อไข่ปุ๊บซัดเลยครับ โอ้โหโอ้โห เราอยู่ตรงนั้นสามตัวครับเอาซองมินไม่อยู่อ่ะ สามตัวตรงนั้นครับ อ้าวมานะ ยิงเรียบร้อย ไม่ประกบซองมินแล้วคือบอกเลยนะถ้าประกบห่างในบริเวณกรอบเขตโทษนี่คือแบบ ซองมินลื่นๆเลยครับซองมินครับเรียกว่าตัวเดียวของเซิร์ฟครับดูฮะแม่ดูว่าความผิวเขา ไม่ประกบก็เรียบร้อยแหละฮะ โอ้คือแตะ first touch จังหวะเดียวคือมันไปเลยอะลูกพลิกตรงพลิกตัวอะไรอย่างเงี้ย ไหลให้เลยโอ้โหฮือมินซอน ปั่นเรียบร้อยนี่ครับโอ้โห ช่องนี้ครับ เป็นเวิร์งเลยครับแล้วซองมินคือซ้ายขวาคือคมกิฟอยู่แล้วครับโอ้โหกุลิตรู้ใจเพื่อนครับดูฮะ ซองมินวิ่งเลยครับโอ้โหแล้วไหลมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยแตะแล้วก็เลือกทิศทางยิงได้เลยครับโอ้โห จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับซองมิน ยี่สิบเอ็ด ที วาย บวกแปดครับลืมบอกค่าตัวเมื่อต้นคลิปนะครับค่าตัวที่หนึ่งล้านสี่แสนล้านนั่นเองฮะตัวเดียวในเซิร์ฟแน่นอนได้ไปนี่คือได้แอคแบบนี้เลยนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าสาวๆติดแล้วถ้าเปรียบกับมหาลัยก็คือสาวชอบเลยนะหล่อตีนะผู้ชมครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันครับคลิปนี้ลงไปก็น่าจะประมาณสามล้าน sub พอดีแล้วกันก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันกดด้วยแล้วกันนะอย่ากดหน้าพี่เจอกูกดคืนเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้า bye ครับ